สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารับชมนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ รุ่นเมตตาศิษย์นะครับผม ปี สองห้าหกสาม นะครับ รุ่นนี้นะครับผมก็ตำหนินะครับ ก็จะมีหลากหลายจุดด้วยกันนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะพามารับชมตำหนิกันนะครับ อ่า ตำหนินะครับผม จุดแรกนะครับ ตรงนิ้วหัวแม่มือนะครับ ของท่านนะครับ อ่า ตอนท่านทำท่าขัดสมาธินะครับผม อ่า นิ้วจะไม่ติดกันนะครับ นิ้วหัวแม่มือนะครับผม อ่า อ่า โอเคครับ แล้วก็ตรงสังคติของท่านนะครับ อ่า ตรงปลายนะครับ อ่า จะเป็นรอยนะครับ ตรงนะครับ แล้วก็มีจุดบุ๋มลงไปนะครับผม อ่า ก็ตรงปลายนะครับ อ่า จะมีจุดบุ๋มลงไปนะครับผม อ่า แล้วก็ฐานของท่านนะครับ อ่า จะต้องคมนะครับ อ่า จะต้องไม่ ไม่ตื้นเกินไปนะครับ อ่า หน้าท่านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็หูนะครับ ตรงบริเวณหูนะครับ อ่า จะต้องเป็นหูกว้างนะครับผม อ่า แล้วก็ด้านหลังนะครับผม อ่า จะมีตาปั๊มของวัดนะครับผม อ่า แล้วก็จะมีเขียนว่าพศจุดนะครับ อ่า จุดจะเป็นวงกลมนะครับ อ่า แบบวงกลมแล้วก็มีเป็นรอยบุ๋มนะครับผม อ่า ตัวจุดนะครับ ก็จะเป็นตัวจุดที่ทำออกมาแบบนูนอยู่พอสมควรนะครับ อ่า แล้วก็จะมีเส้นวิ่งนะครับ อยู่ขอบข้างนะครับ อ่า ตาปั๊มวัดนะครับ ก็จะต้องคมนะครับผม อ่า โอเคครับ ลักษณะนะครับของเหรียญปี หกสาม นะครับผม ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับตำหนินะครับ อ่า โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปกับการพาชมนะครับ เหรียญปี หกสาม รุ่นเมตตาศิษย์นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ